สำหรับท่านที่ชื่นชอบไม้ที่มีพุ่มใบแน่นทนทานต่อการตัดแต่งกิ่งได้ดี นอกจากนี้ยังชื่นชอบดอกที่มีสีขาวสว่างกระจ่างตาแบบนี้ พุดแคระเป็นอีกต้นหนึ่งที่มีคุณสมบัติในลักษณะนี้ เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงดูได้ง่าย แล้วก็สามารถจะปลูกควบคุมทรงพุ่มให้อยู่ในระยะที่ต้องการ หรือจะปล่อยเขาไว้ให้พ้นความเป็นระยะแคระหรือเป็นต้นไม้เตี้ยๆไปเป็นไม้พุ่มสูงก็สามารถจะทำได้เช่นเดียวกัน เป็นต้นไม้ที่เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ทั้งจะปล่อยเป็นไม้พุ่มสูงใหญ่โต หรือรวมไปถึงปลูกเป็นไม้กระถาง ปลูกเป็นไม้ในแปลงที่ควบคุมทรงพุ่มไว้ เจ้าพุดแคระก็ทำหน้าที่นี้ได้ดีมากๆ หากท่านสนใจต้นไม้ต้นนี้อยู่แล้วก็ไปรับฟังข้อมูลกับมือเย็นStudio ในตอนนี้ครับ เช่นเคยครับ Muuyehn Studio ต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้มีโอกาสดูคลิปต่างๆของมือเย็นแล้วก็แนะนำมาว่าอยากจะรู้จักกับเจ้าพุดแคระเราก็เริ่มไปทำความรู้จักก่อนเลยถึงถิ่นกำเนิดของเขา เป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดกว้างมากๆ และก็รวมไปถึงมีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเราด้วย โดยถิ่นกำเนิดของเขาอยู่ในอินเดียทั้งในรัฐอัสสัมทางด้านใต้ของเทือกเขาหิมาลัยทางด้านตะวันออกแล้วก็ตะวันตกในเนปาลในบังคลาเทศในลาวไทยกัมพูชาเวียดนาม โดยชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าพุดแคระก็คือ Tabernaemontana divaricata สำหรับชื่อสกุล Tabernaemontana ตั้งชื่อให้เป็นเกียรติกับนักพฤกษศาสตร์ชาวเยอรมัน ซึ่งมีความหมายของชื่อถ้านำมาเขียนแล้วก็จะหมายถึงการท่องเที่ยวไปในภูเขาสำหรับชื่อชนิด divaricata นั้นเป็นคำในภาษาละตินซึ่งมีความหมายว่าแพร่กระจายไปอย่างกว้างขวาง ในที่นี้ก็มาจากคุณลักษณะของสันฐานต้นที่มีการแตกพุ่มออกไปอย่างมากแล้วก็หนาแน่นนั่นเอง ถึงแม้ว่าเราจะรู้จักพุดแคระแต่แท้ที่จริงแล้วตัวเขาเองไม่ได้มีลักษณะแคระหรือมีความสูงไม่มากนักตามธรรมชาตินะครับ เราจำเป็นจะต้องมีการตัดแต่งควบคุมทรงพุ่มไว้ โดยวิสัยการเจริญเติบโตของเขาสามารถจะเจริญเติบโตเป็นไม้พุ่มขนาดกลางไม่ผลัดใบ นั่นหมายความว่าตัวเขาเองสามารถจะสูงได้ถึง 2 เมตรเลย และนอกจากนี้ความเป็นไม้ไม่ผลัดใบ นั่นหมายความว่าเขาจะให้พุ่มใบเขียวขจีทั่วนาตาปีเลย แต่จะมีการทิ้งใบหลุดร่วง ทยอยออกมาอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรอยต่อของฤดูฝนกับฤดูหนาว ซึ่งจะมีความชื้นสัมผัสในอากาศน้อย และยิ่งถ้าเรารดน้ำน้อยด้วยแล้วก็เราก็จะพบว่าพุ่มใบที่เขียวขจีของเจ้าพุดแคระนั้นก็จะเกิดอาการเหลือง แล้วก็ทิ้งใบหลุดร่วงจำนวนมาก กระนั้นก็ไม่ได้ทิ้งใบจนหมดต้น จนเหลือแต่กิ่งก้านหรือดอกเท่านั้นเองนะครับ ทั้งนี้ถ้าเราปล่อยเขา ให้เจริญเติบโตไปตามธรรมชาติเราก็จะเห็นพุ่มใบของเขามีลักษณะเป็นเรือนยอดกลมๆซึ่งมีพุ่มใบแน่นมากๆโดยลำต้นก็จะมีเปลือกที่เป็นผิวเรียบแล้วก็จะมีสีเทาอ่อนๆดูสีสว่างมากเลยตัดไปด้วยกันดีกับใบเดี่ยวขึ้นเรียงตรงกันข้ามใบเหล่านี้มีลักษณะเป็นใบรูปไข่หรือรูปรีส่วนกว้างที่สุดของใบเนี่ยจะค่อนๆมาทางฐานใบ แล้วก็โคนใบมนเข้าไปหาตัวก้านใบ ตัวปลายใบก็จะเรียวแหลมแล้วก็สีเนื้อใบนั้นคือสีเขียวเข้มชัดเจนผิวใบมัน แล้วก็เส้นใบชัดเจนมากๆเลยนะครับขอบใบเรียบสีด้านล่างของใบอาจจะ drop ลงเล็กน้อยและสิ่งที่โดดเด่นทำให้ตัวทรงพุ่มของเจ้าพุดแคระนั้นดูโดดเด่นมากๆเลยก็คือตัวช่อดอกของเขาซึ่งมีสีขาวโดยดอกเหล่านี้เป็นช่อรวมแบบช่อเชิงหลั่นซึ่งจะออกดอกบริเวณตามปลายกิ่งแล้วก็ซอกใบดอกเหล่านั้นก็จะค่อยๆทยอยบานแล้วก็ร่วงหล่นลงมาเรื่อยๆดอกย่อยนั้นโคนกลีบดอกนั้นเชื่อมติดกันเป็นหลอดยาวมีกลีบดอกที่ผายออกไป5กลีบแต่ถ้าเราพินิจพิจารณาดีๆตรงปากกลีบดอกนั้นจะมีสีเหลืองอ่อนๆแซมสักนิดหนึ่ง แล้วก็ตัวกลีบดอกสีขาวนั้นก็จะมีลักษณะบิดเกลียวไปทั้งนี้เจ้าพุดแคระเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งเลยนะครับซึ่งให้ดอกสีขาวสว่างกระจ่างตาแบบนี้ ตลอดทั้งปีเลยนั่นหมายความว่าเราจะเห็นพุ่มใบเขียวลักษณะนี้ไปพร้อมๆกับการออกดอกสีขาวแซมอยู่ตลอดเวลาเลยและถ้าเราจัดการเรื่องความอุดมสมบูรณ์และน้ำท่าดีๆรวมไปถึงแสงแดดดีๆแล้วก็เราจะเห็นพุ่มใบเขียวขจีตัดไปกับสีขาวที่ออกดอกดก ไปตลอดทั้งปีด้วยครับสำหรับตำแหน่งแห่งที่ในการเลือกปลูกเจ้าพุดแคระลงไปถ้าจะให้ได้ผลดีมากๆเลยเป็นพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันแบบนี้เป็นพื้นที่ที่เหมาะมากๆแต่ถ้าจะย่อหย่อนลงมาสักนิดก็ประมาณสัก 4-6 ชั่วโมงต่อวันแต่ถ้าในพื้นที่ร่มรำไรหรือร่มรำไรมีแสงจ้าฟุ้งกระจายก็ไม่แนะนำนะครับ ต้นจะโยงขึ้นใบจะอ่อนย้วยปลกลงแล้วก็อ่อนแอต่อการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงง่ายๆมากๆเลยครับในการปลูกนั้นก็สามารถจะปลูกลงไปในดินโดยตรงแล้วก็ปลูกลงในกระถาง อย่างไรก็ตามจากประสบการณ์ที่มือเย็นปลูกเจ้าพุดแคระมาก็สามารถจะปลูกในพื้นที่ลุ่มต่ำมีการท่วมขังของน้ำบ้างในช่วงฤดูก็สามารถจะเจริญเติบโตได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นต้นไม้ที่อึดอดทนแข็งแรงเลยอย่างไรก็ตามอย่าไปเสี่ยงแบบที่ผมปลูกเลยนะครับแนะนำว่าถ้าสามารถจะพูนเนินดินของแปลงนั้นหรือปลูกลงในกระบะที่อยู่สูงกว่าบริเวณโดยรอบอย่างน้อยสัก 30-40 เซนติเมตรแบบนี้ก็จะทำให้มั่นใจได้ว่าตัวเขาเองไม่ถูกน้ำท่วมขังชื้นแฉะนั่นเองนะครับโดยการปรุงดินปลูกก็ใช้ดินเดิม1ส่วนแล้วก็ปรุงด้วยอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีกสัก1ส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกจำนวนมากๆแนะนำว่าอย่าปลูกลงในดินโดยตรงโดยที่ไม่ปรุงดินเลยนะครับปรุงด้วยอินทรีย์วัตถุอย่างน้อยอีก1ส่วนคลุกเคล้าเข้าไปด้วยกันจะทำให้มั่นใจได้ว่า มีธาตุอาหารสนับสนุนการเจริญเติบโตของเขาและในการให้ปุ๋ยอย่างต่อเนื่องไปก็ใช้ปุ๋ยคอกก็เพียงพอแล้วเพราะมูลค่าไม่สูงมากนัก สอดคล้องกับการปลูกในจำนวนมากๆการใส่ปุ๋ยคอกหรืออินทรีย์วัตถุลงไปก็มีผลดีทำให้โครงสร้างของดินดีแล้วก็มีธาตุอาหารทยอยสนับสนุนการเจริญเติบโตของเขานั่นเองนอกจากนี้เรื่องของการให้น้ำทุกวันเลยครับอย่างน้อยวันละ1ครั้งเพราะว่าเจ้าพุดแคระนั้นเป็นต้นไม้ที่มีอัตราการเจริญเติบโตค่อนข้างเร็วพอสมควรเลยนะครับถ้าเราให้น้ำไปเขาก็มีปัจจัยสนับสนุนการเจริญเติบโตของเขาเขาก็จะผลิดอกผลิใบให้เราเห็นอยู่เรื่อยๆ หรือแม้กระทั่งในช่วงฤดูแล้งเจ้าพุดแคระก็ทนแล้งในระดับที่อึดถึกทนมากๆแต่ถ้าเรารดน้ำให้เขาได้อัตราการเจริญเติบโตก็ต่อเนื่องไปแต่ถ้าเราจำเป็นจริงๆเป็นบ้านสวนที่ปลูกพุดแคระไว้แบบนี้เขาก็ยังคงมีชีวิตให้เราเห็นอยู่1เดือน2เดือนผ่านไปเขาก็ยังรอคอยการมาของเราแต่ถ้าเราให้น้ำทุกวันก็จะตอบแทนด้วยการให้ใบที่เขียวขจีแล้วก็รวมไปถึงให้ดอกอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าดอกของพุดแคระนั้นก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆจะไม่เด่นชัดขณะที่ลอยข้ามทุ่งไปแตะจมูกเราในระยะไกลๆต้องเดินเข้ามาใกล้สักนิดถึงจะได้กลิ่นหอมของเจ้าพุดแคระได้อย่างชัดเจนนะครับสำหรับเรื่องของการตัดแต่งกิ่งก็ทั้งสองแบบถ้าหากเราปลูกควบคุมทรงพุ่มแล้วก็ปลูกทำสวนแบบ formal หรือสวนประดิษฐ์ก็คือ ปลูกตัดเป็นแท่งเหลี่ยมเป็นพุ่มกลมแบบนี้ก็ควรจะตัดแต่งกิ่งด้วยกรรไกรแบบยาว 15 วันครั้งหนึ่งหรือถ้าจะให้ดีก็7วันเลยแต่ถ้าเลยไปถึง1เดือนหรือมากกว่านั้นก็อาจจะทำให้ทรงพุ่มนั้นยืดยาวแล้วก็พุ่มใบจะหลงเหรงจากการที่ตัดกิ่งใบที่ยืดยาวไปแล้วก็จะเห็นแต่กิ่งก้านเห็นช่องว่างไม่เห็นพุ่มใบที่เขียวขจีแน่นทั้งแปลงนั่นเองเพราะฉะนั้นตัดแต่งบ่อยๆทุก7วันทุก15วันแบบนี้เป็นเรื่องที่ดีเลยครับ
Okay.
หรือถ้าท่านจะปล่อยทรงพุ่มไว้เลยโดยที่ไม่ทำการตัดแต่งกิ่งเขาก็จะให้ทรงพุ่มตามธรรมชาติซึ่งเป็นพุ่มค่อนข้างกลม แล้วก็มีทั้งใบที่เขียวขจีแล้วก็ดอกที่เราเห็นได้อย่างสวยงามนั่นเองสำหรับเรื่องโรคและแมลงอย่างที่มือเย็นว่าไปนะครับเขาเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในย่านบ้านเรานี่เองจึงอดทนหรือทนทานต่อการเข้าทำลายของโรคและแมลงดีพอสมควรเลยแต่ถ้าท่านกังวลในกรณีที่มีใบจุดใบไหม้เกิดขึ้นซึ่งอาจจะเป็นเพราะมาจากเชื้อราหรือแบคทีเรียเข้าทำลายในสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นสูงอย่างหน้าฝนแบบนี้เราก็ใช้ตัวไตซานแล้วก็ลามิน่าผสมน้ำฉีดพ่นในกรณีที่ระบาดมากๆก็ใช้สัก2รอบนะครับห่างกันประมาณสัก5วันฉีดพ่นไปในช่วงระยะเวลาเย็นๆนอกจากนี้มีแมลงปากดูดที่เข้าโจมตีได้บ่อยมากๆไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยอ่อนหรือแม้กระทั่งเพลี้ยแป้งแล้วก็รวมไปถึงเพลี้ยไฟลายแดงก็เข้าทำลายได้ดีเลยนะครับแนะนำให้ใช้บูรินแล้วก็เมทาซานผสมพร้อมกันฉีดพ่นเข้าไปด้วยกันเลยนะครับถ้ามีอาการระบาดมากแล้วก็ฉีดสัก2รอบห่างกันทุก5วันแบบนี้ใช้ได้เลยสำหรับเรื่องหนอนมีเข้าทำลายได้บ้างนะครับแต่ดูปริมาณใบก็มีเยอะแยะมากมายเลยถ้าไม่กังวลกับเรื่องของการเข้าโจมตีของหนอนก็ปล่อยให้เขากินบ้างแต่ถ้า กังวลไม่อยากให้เขาไประบาดกับต้นอื่นๆด้วย แนะนำให้ใช้ไลนิ่งผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงเย็นๆเช่นเดียวกันนะครับ
Okay.
หากท่านมีพื้นที่แสงแดดเต็มวัน มีเวลาในการดูแลต้นไม้ไม่มากนัก เพียงแค่รดน้ำเป็นบางครั้งคราว การให้ปุ๋ยก็นานๆมาให้ทีหนึ่ง รวมไปถึงท่านที่ต้องการปลูกต้นไม้ในพื้นที่ขนาดใหญ่โตมากๆ แล้วก็มีการปลูกควบคุมทรงพุ่มไว้ พุดแคระเป็นตัวเลือกที่ดีทั้งราคาก็ไม่แพง แล้วก็มีคุณสมบัติอึดถึกทนอย่างที่มือเย็นว่าไป หามาปลูกกันนะครับ หากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้ ประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลง และตัวท่านเองก็ไม่อยากใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆ เหล่านั้น ให้ทิ้งสารเคมีไว้ในสวนของเรา ซึ่งจะเกิดอันตรายต่อทั้งระบบนิเวศต่อตัวเรา ลูกของเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเรานั่นเอง มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจาก Apply Chem ประเทศไทยในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆ เหล่านั้นได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีไว้ในสวนของเรานะครับ สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทย และนอกจากนี้ท่านสามารถจะแอดไลน์คุยกันกับ Apply Chem ได้โดยตรง ส่งเร็วด้วยนะครับ หากท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้เชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ และถ้าใจดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย รวมไปถึงคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์กับคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอและ Apply Chem ประเทศไทยรวมไปถึงพุดแคระลาไปแล้วนะครับพบกันในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ